ครูสรุป mind map มาให้แล้วนะ ประเด็นหลักๆในการออกข้อสอบเนี่ยก็คือจะพูดถึงการ เกิดสารอินทรีย์ในพืช นะคะ การเจริญเติบโตของพืช ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตเนี่ย หลักๆเลยนะ ก็คือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ถูกไหม ไม่เชื่อลองดู มีแสง มีคาร์บอน มีน้ำ ถูกไหม อันนี้คือหลักๆเลย เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยภายนอก ฮอร์โมนพืช ข้อสอบเคยออกฮอร์โมนพืชไหม เคย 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 ต้องยอมรับว่าเคย เคยออก นะคะ แล้วก็อีก part นึงก็คือเป็น part การตอบสนองต่อสิ่งเร้า ซึ่งแต่ละ part อะครูมองว่าไม่ยากเลย แต่ที่ครูเก่งนะ ออกแน่ๆ สังเคราะห์แสง ครูว่ามา แต่จะออกในมิติไหน รูปแบบไหน อันนั้นอีกเรื่องนึงนะจ๊ะ อย่างข้อนี้ เป็นรูปแบบการทดลอง เขาบอกว่าเขาบดเนื้อเยื่อพืชที่เป็นพืชหัวชนิดหนึ่ง กับน้ำ แล้วเขาก็ได้ของเหลวขาวขุ่นคล้ายน้ำแป้ง เขาอยากรู้ว่าของเหลวเนี่ย มีแป้งไหม มีแป้งไหม เขาก็เลยทำการทดลอง แต่ทีเนี้ยเขาอยากรู้ว่าแล้วฉันน่ะจะใช้หลอดไหนได้บ้าง แล้วก็มีตารางบันทึกผลมาคือ น้ำ น้ำแป้งมัน นมจืด สารละลายไอโอดีน สารละลายไบยูเรต ของเหลวจากพืชหัว ครูนะ เจอข้อสอบข้อนี้ปุ๊บ สิ่งแรกที่ครูคิดเลย เขาอยากรู้ว่าอะไร มีแป้งไหม และอะไรทดสอบแป้งล่ะ เออ ก็ต้องสารละลายไอโอดีน ใช่ไหมจ๊ะ ถ้าทดสอบแป้งใช้ไอโอดีน ตัวนี้เลย จะได้เป็นสีอะไรจ๊ะ สีน้ำเงิน ถูกไหม เป็นสีน้ำเงินแปลว่ามีอะไร แปลว่ามีแป้ง